งานที่เราทำทุกวันอ่ะเราทำเพื่ออะไร ตอนนี้สิ่งที่คุณขาดคืออะไร สิ่งที่คุณขาดคือเงินหรือประสบการณ์ สมมติคุณเริ่มจากศูนย์เลย ถ้างั้นสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะคือหางานที่จ่ายคุณเยอะที่สุด และต้องการเวลาคุณน้อยที่สุด คุณจะได้มีเวลาไปพาร์ทไทม์อีก แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยแต่สิ่งที่ต้องการคือประสบการณ์มากกว่า ถ้าอย่างนั้นอ่ะผมแนะนำให้หาคนที่เราอยากที่จะเป็นเหมือน
อืม
หรือว่าเราอยากที่จะเรียนรู้จากคนคนนี้ แล้วแม้ทั้งยอมทำงานที่ราคาตลาดที่ต่ำมากๆ ก็ยอมเพราะว่าเราอยากที่จะเรียนรู้มากที่สุด การไปเที่ยวหรือการไป vacation อ่ะมันไม่ได้ช่วยเรื่อง burn out สิ่งที่ช่วยเรื่อง burn out คือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบทำในสิ่งที่ตัวเองรัก
อืม
แต่ละคน burn out อ่ะเพราะเขาไม่มีเป้าหมายอยู่ในหัว เป้าเล็กเป้าใหญ่เราก็ต้องมีเป้าครับ ไม่ควรทำงานไปวันๆโดยที่ไม่มีเป้า ตอนนี้อยู่เพิ่งจบใหม่เป็นเด็กจบใหม่ เราไม่ควรตามหาความมั่นคง เราควรตามหาความเสี่ยง เพราะตอนนี้เป็นยุคที่เราเสี่ยงได้มากที่สุด 30 40เราแต่งงานเรามีลูกแล้วเราเสี่ยงไม่ได้นะครับ เราซื้อบ้านเราเสี่ยงไม่ได้นะครับ
เออ
เราเริ่มด้วยศูนย์อ่ะ
โอ้ย
เราต้องลองทุกอย่างครับแล้ว we have to try different things ไม่ลองไม่รู้ครับ
มีคนถาม CK มาเยอะมากเลยขอพี่ไล่อ่าน
อ๋อได้ครับ
ไล่อ่าน ไล่อ่านนิดนึง เด็กจบใหม่ให้เลือกระหว่างงานที่เงินเดือนเยอะกับงานที่เราได้เรียนรู้เยอะ CK ว่าไหนดีกว่ากันครับ
แล้วแต่สถานการณ์ของเราครับ คือต้องถามว่าสิ่งที่สมมติว่าเป้าหมายของเราคืออะไร
อืม
สมมติเป้าหมายของเราคืออยากจะมีธุรกิจของตัวเอง แล้วสมมติต้องเปิดธุรกิจเนี้ยต้องการเงิน 500,000 ถ้างั้นสิ่งที่ซีถามคือว่าตอนนี้สิ่งที่คุณขาดคืออะไร สิ่งที่คุณขาดคือเงินหรือประสบการณ์
อืม
สมมติคุณเริ่มจากศูนย์เลย บ้านคุณไม่ได้มีเงิน อาจจะติดหนี้ด้วย ถ้างั้นสิ่งที่คุณต้องทำอ่ะคือหางานที่จ่ายคุณเยอะที่สุด และต้องการเวลาคุณน้อยที่สุด คุณจะได้มีเวลาไปพาร์ทไทม์อีก เพื่อที่จะไปเก็บเงินมากขึ้น
อืม
และมีวินัยในการเก็บเงินนะครับ อันนี้คือมันแล้วแต่เลยครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเงินอ่ะ500,000เงินที่ต้องการไม่ต้องเยอะมาก ผมว่างานประจำอ่ะคือหาแล้วมันเก็บได้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ต้องการคือประสบการณ์มากกว่า ถ้าอย่างนั้นอ่ะผมแนะนำให้หาคนที่เราอยากที่จะเป็นเหมือน
อืม
หรือว่าเราอยากที่จะเรียนรู้จากคนคนนี้ แล้วแม้ทั้งยอมทำงาน ที่ราคาอาจจะแบบราคาตลาดที่ต่ำมากๆ ก็ยอมเพราะว่าเราอยากที่จะเรียนรู้มากที่สุด เพราะว่าอันเนี้ยเป็น
อืม
จุดประสงค์ที่ดีครับผมว่ามีตัวอย่างเยอะมากๆนะครับที่เราสามารถเรียนรู้ได้เช่นแบบCEO ของ JP Morgan นะครับ Jamie Dimon Jamie Dimon อ่ะจริงๆเขาบริษัทเขาตอนแรกๆที่เขาเลิกออกจากมหาลัยครับเขา reject หลายๆ offer ที่แบบจ่ายเขาเยอะมากๆนะครับแต่เขายอมทำงานกับ
อืม
คนหนึ่งที่เขานับถือแล้วเขาแบบทำงานให้เขาแบบแทบจะแบบเงินเดือนน้อยมากเลยเขาถึงแบบเป็นทุกวันนี้ก็เลย มันแล้วสถานการณ์ของแต่ละคนครับคือถ้าสถานการณ์บางคนบอกว่ามีหนี้ที่บ้านค่อนข้างเยอะถ้างั้นผมซีก็แนะนำว่าโอเคถ้าเราควรหางานที่จ่ายเรามากที่สุดก่อนเพราะสุดท้ายเงินเป็นปัจจัยที่ใหญ่กว่า so
อืม
ตรงนั้นก่อนแต่ถ้าสมมติว่าเฮ้ยที่บ้านอาจจะแบบพร้อม support ที่บ้านอาจจะแบบเอ้ยอาจจะพร้อม support ครึ่งนึงอย่างเงี้ยถ้างั้นนะเราอาจจะต้องหางานตามประสบการณ์ดีกว่า
อืมอืมโอเคแล้วแต่สถานการณ์ของเราในแต่ละช่วงอายุนั้นๆอย่างนี้ด้วยเนาะถ้าทำงานแล้วรู้สึก burnout CK มีวิธีแนะนำอย่างไรบ้างครับ
อันนี้คือสุดท้ายอ่ะ CK ว่านะ CK ว่าการไปเที่ยวหรือการไป vacation อ่ะมันไม่ได้ช่วยเรื่อง burn out ช่วยสิ่งที่ช่วยเรื่อง burn out คือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งทำในสิ่งที่ตัวเองรักหลายๆคนอ่ะหลายๆคน
อืม
burn out อ่ะเพราะเขาไม่มีเป้าหมายอยู่ในหัวเป็นเพราะว่าเขาทำงานไปทำงานตัวเองสิ่งที่ตัวเองเกลียดอ่ะเขาแบบบอกว่าเฮ้ยไอชอบไอเกลียดวันจันทร์ชอบวันศุกร์เขาก็อยู่ใน
อืม
loop นี้แหละแต่เขาไม่รู้เขาทำงานเพื่ออะไรส่วนสิ่งที่สำคัญมากคือว่าเราควรมีเป้าหมายสุดท้ายอ่ะเราควรมีเป้าหมายสัก5ปี6ปี7ปีเราต้องรู้ว่า
อืม
งานที่เราทำทุกวันอ่ะเราทำเพื่ออะไร สมมติว่างานของเราคือเราอยากได้ทำเพื่อแบบซื้อบ้านให้พ่อแม่อ่ะบ้านพ่อแม่เท่าไหร่10
อืม
ล้านโอเคถ้างั้นเราวันนี้เดือนนึงเราสามารถเก็บได้เท่าไหร่ คือพอเราทำเป้าหมายปั๊บอะเฮ้ยเราทำทุกสิ่งอย่างเพื่อเป้าหมายสุดท้ายปั๊บอะเรารู้สึกว่าเราเติมเต็มกับสิ่งที่ทุกวันที่ทำแล้วเราจะไม่รู้สึก burnout เลยเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เราก็อยากทำงานเพราะว่าเรารู้ว่าเราทุกอย่างที่เราทำเราทำเพื่อเป้าหมายนี้มันรวมถึงการตัดสินใจของชีวิตด้วยนะครับสมมติว่าถ้า
อืม ค่ะ
เพราะเพื่อนเราบอกว่าเฮ้ยวันศุกร์นี้ไปเที่ยวกันเถอะแล้วดูก็จะคิดว่าโอเคถ้าไปเที่ยวเนี่ย อาจจะใช้ 1,500 นะคืนนี้ มันตรงกับเป้าหมายไหมถ้ามันไม่ตรงก็ไม่ไป ตัดสินใจทุกอย่างของชีวิตตามเป้าหมายของตัวเองแล้วยูจะรู้สึกดีมากๆเลยเพราะสุดท้ายอ่ะยูรู้สึกว่ายูใช้ชีวิตเพื่อตัวเอง
อืม
ยูไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อความคิดของคนอื่นส่วนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญครับหลายๆคนที่
อืม
burnout อ่ะซีว่ามัน เหมือนกับเขาไม่มีเป้าหมาย
อืม
สุดท้ายมากกว่า so สิ่งที่สำคัญคือว่าเราต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยสิ่งที่เราอยากที่จะเป็นอ่ะบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่ยังไม่รู้ว่าอยากจะเป็นอะไรเลยถ้างั้นอาจจะเริ่มด้วยเม็ดเงินก่อนก็ได้
อืม
อาจจะบอกว่าเฮ้ยอยากได้เงินล้านหนึ่งอยากได้มีเงินเก็บล้านหนึ่ง
อืม
อีก5ปีข้างหน้าโอเคถ้างั้นเดือนหนึ่งตอนเนี้ยมีอะไรที่ยูสามารถ save ได้บ้าง ยูสามารถแบบ
อืม
minimize ค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เราควรตั้งเป้าหมายให้
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วถ้าเราเป็นตัวเองมากที่สุดอะเราทำเพื่อตัวเองอะ you จะไม่มีวัน burn out กับสิ่งที่ you ทำเพื่อตัวเองอะและถ้า you turn สิ่งอย่างที่
อืม
you ทำอยู่อะมาเกี่ยวกับเป้าหมายของตัวเองปั๊บอะ you จะไม่รู้สึก burn out เลย
อืมอืมหลายๆคนอย่างที่ซีเคบอกบางทียังหาเป้าหมายของตัวเองไม่ได้หรือเป้าหมายที่มีแต่อันที่เป้าหมายใหญ่ๆแล้วซอยเป็นอันเล็กๆที่จับต้องได้หรือให้ reward ตัวเองไม่ได้ relate กับแต่ละวันไม่ได้อันนี้ซีเคมี tips ไหมว่าทำยังไงให้เขา
คือ
อืม
มันแล้วแต่คนนะครับมันแล้วแต่คนนะครับคือว่าเป้าหมายใหญ่แล้วเป้าหมายเล็กผมว่ามันเป็นเรื่องดีครับผมว่าการมี milestone มันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเรากำลังไปในทิศทางที่เราอยากที่จะไปอยู่เหมือนกันใช่ไหมครับแต่สุดท้ายคือเรายังไงเราต้องมีเป้าเล็กเป้าใหญ่เราก็ต้องมีเป้าครับไม่ควรทำงานไปวันๆโดยที่ไม่มีเป้า จริงๆอ่ะผมแนะนำหลายคนนะครับว่าตอนนี้เขาอายุยังน้อยอยู่ครับตอนนี้อยู่เพิ่งจบใหม่เป็นเด็กจบใหม่เราไม่ควรตามหาความมั่นคงเราควร
อืม
ตามหาความเสี่ยงเพราะตอนนี้เป็นยุคที่เราเสี่ยงได้มากที่สุด30 40เราแต่งงานเรามีลูกแล้วเราเสี่ยงไม่ได้นะครับเราซื้อบ้านเราเสี่ยงไม่ได้นะครับ
เออ
ตอนที่ หวังว่านะครับพ่อแม่ยังแข็งแรงนะครับหวังว่าพ่อแม่ยังแข็งแรงแล้วเราก็ไม่ได้ป่วยนะครับหวังว่ายังไม่ได้มีหนี้แบบมหาศาลมากๆคือเราเริ่มด้วยศูนย์อ่ะผมว่าเราควรตามหาความเสี่ยงมากที่สุดเพราะอายุ20อ่ะมันไม่ใช่ว่าอายุที่เราควรหางานที่มั่นคงเหมือนที่พ่อแม่อยากให้เราหางานราชการผมว่ามันคือตรงกันข้ามอ่ะช่วงเวลานี้เราต้องตามหาความเสี่ยงเราต้องตามหาความเสี่ยงมากที่สุด so ไม่ได้ตามหาว่างานที่จ่ายเราเงินเดือนเรามากที่สุดแต่ดันคือพยายาม เป็นคนที่เราอยากเป็นมากที่สุดครับเพราะคำถามซีชอบพูดหลายๆคลิปเนาะคือ
อืม
คำถามที่ดีอ่ะไม่ใช่ว่าทำไงถึงสามารถหาเงินล้านได้คำถามที่ดีคือต้องเป็นใครถึงสามารถหางานล้านได้
อืม
ถ้าคุณกลายเป็นคนปั๊บอะเงินล้านอาจจะไม่มานะครับแต่ว่าเงินล้านอะวันหนึ่งมันจะมาแต่คนคนนั้นอะเป็นคนยังไงล่ะอยู่นั่นกลายเป็นคนคนนั้นก่อนครับ
อืม อืม อืมอืมอืมตรงนี้สำคัญซึ่งมันก็เลยกลายเป็นคนอย่าง CK ที่บอกว่าชอบวันจันทร์มากเลยครับผมอยากจะให้เสาร์อาทิตย์ผ่านไปเร็ว
ชอบทุกวันเนี่ยมันต้องชอบทุกวันครับมันต้องชอบคือสิ่งที่ CK ลงใน story คือ CK อยากจะผลักดันให้คนชอบวันจันทร์มากขึ้นแต่จริงๆแล้วเราควรรักทุกวันครับเราควรรักทุกวันเพราะว่าจริงๆ
ๆอืม
no เวลามัน ตีมูลค่าไม่ได้อะ so เราควรที่จะรักทุกวันเนี่ยมันเสียดายถ้าเราแบบชีวิตมันสั้นนิดเดียวเองอะ ถ้าเราต้องมาแบบเกลียดทุกวันจันทร์รักทุกวันศุกร์เนี่ยผมว่ามันไม่ถูกต้องครับ
อืมอืมโอเค CK เคยบอกว่าการบริหารงานของ Netflix เนาะเป็นแบบ no rule rules ใช่ไหมคะที่ Fastwork เป็นยังไงมั่งคะ culture ที่ Fastwork
อ๋อไม่ได้เป็นขนาดนั้นครับคือผมว่าหลายอย่างใน Netflix ก็สำหรับ CK นั่นกันนะครับคือ works for them แต่ว่าสำหรับ CKC ว่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับ Thai culture ขนาดนั้น ต้องบอกว่า culture ใน
ค่ะ
Fastwork อะคือจริงๆเราคล้ายเคียงกันนะครับเราคือบริษัท CK ไม่มีพนักงาน บริษัท CK มี team member CK ไม่ได้เป็นหัว
อืม อืม
CK อยู่ในเลเวลเดียวกันกับทุกคน แล้วสุดท้ายเราคือ team member มันเหมือนแบบทีมฟุตบอลนะครับ CK เป็นโกลมีกองหน้ากองกลางกุนซืออะไรว่ากันไปแต่ CK เป็น goalie แล้วสุดท้ายแล้วเราต้อง work ด้วยกัน เราต้อง work ร่วมกัน so อยู่ในห้องประชุมครับ ไม่ใช่ว่าไอเดียที่เราจะมาใช้อ่ะคือไอเดียของนายหรือไอเดียของ manager หรือไอเดียของ CEO แต่สุดท้ายไอเดียที่เรามาใช้อ่ะควรเป็นไอเดียที่ดีที่สุด The best idea must win และบางทีอ่ะ the best idea อาจจะมาจากเด็กจบใหม่ก็ได้ อาจจะมาจาก intern คนหนึ่งก็ได้
อืม
แต่ the best idea must win. So ผู้นำอ่ะหน้าที่ของเราอ่ะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสังคมไทยอ่ะเด็กจบใหม่มาปั๊บเขาอาจจะเขินไม่กล้าพูดไม่อยากพูดอะไรส่วนหน้าที่ของผู้นำคือ make sure ว่าเห็นเขาไม่พูดเราต้องถามเฮ้ย you เห็นด้วยไหมกับอันนี้ ไม่ใช่ว่าพยายาม force พยายามพูดให้เขาเห็นด้วยนะ แต่หมายถึงถามเขาจริงๆว่า you รู้สึกไงกับไอเดียนี้ you buy หรือเปล่า so พยายาม involve เขาเยอะครับ พยายามหา the best idea in the room ส่วนผู้นำอ่ะเราต้องพยายามค้นหา the best idea in the room เพราะถ้าไอเดียเนี้ยไม่ได้เป็น best และเขาไม่เห็นด้วยและเขาไม่พูดอ่ะตอนที่เขาออกไปทำงานตอนที่เราออกไปทำงานด้วยกันอ่ะเขาจะไม่ค่อยอิน
อืม
แต่ถ้าทุกคนในห้องเรารู้สึกว่าอันนี้คือ
อืม
the best idea ตอนเราออกไปอ่ะ vision ของเราจะตรงกัน so the best idea must win.
อืม อืมอืมแล้วถ้าไอเดียที่ส่วนใหญ่ win มันดันมาจาก
ไม่ใช่
นายล่ะ มันจะทำให้
The best idea is not democracy. The best idea is not democracy.
อื ม
So ไม่ใช่ว่าเฮ้ยโหโหวตห้าคนโหวตสามคน คนที่โหวตห้าคนชนะ I don't think that's true. I think what we would like to do is คือมันต้องมี point ครับของแต่ละคน แล้วทุกคนควรฟังด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบเอ้ย disagree in the heart already เราควรเป็น critic ที่หนักที่สุดของเรา so เราควรพยายามรับฟังความคิดเห็นคนอื่นมากที่สุด
อืม
so ถ้าเราเจอแบบห้าคนโหวตอันนี้สามคนโหวตนี้
อืม
เป็นเราอาจจะต้องกลับไปทำการบ้านแล้วมา present อีกรอบหนึ่งแล้ว make sure
อืม
which approach are we doing อาจจะลองทั้งคู่เลยก็ได้ ถ้าเป็น5กับ3นะแต่ว่าน้อยที่มันเป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะ
But the best idea isn't democracy.
อืม
มันไม่ใช่ว่าผมว่าไม่ใช่ว่าคนส่วนใหญ่เห็นยังไง บางทีอ่ะเพราะคอนเซปต์นี้จริงๆไม่ถูกครับคอนเซปต์นี้ไม่ถูก จริงๆ เด็กจบใหม่เข้ามาเขาอาจจะมีไอเดียที่ถูกก็ได้ แต่คนเราเราอาจจะอยู่ใน comfort zone มากเกินไปจนเรารู้สึกว่าอันนั้นอ่ะผิด อันเนี้ยถูก
อืมอืม
จริงๆ that is อันนั้นคือ trap ครับ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงในตอนนั้นว่าอันเนี้ยแหละ คืออันที่เป็น trap ที่เราต้อง avoid มัน
เราไม่รู้หรอกครับ เราไม่รู้ครับ เราต้องลองเรื่อยๆ
เออ
เราต้องลองเรื่อยๆ ถึงบอกว่าสำหรับผมนะครับ ถ้าบริษัทเราอ่ะ เราไม่พะคือถ้าเราไม่ถอยหลัง 10%อ่ะตลอดเวลา แปลว่าเรา we're not moving fast enough เราต้องผิดบ่อยมากๆ
อืม
ถ้าเราถูกตลอดเวลา แปลว่าเราลองไม่เพียงพอ เราต้องผิด
อืม อืม
So we need to look for mistake. ถ้าเราแบบทำทุกอย่างมัน work ทุกอย่าง that means that we're not moving fast enough แปลว่าเรายังขยับไม่เร็วพอ ขยับเร็วพอคือว่าเราต้องผิดบ้างมันเป็นไม่ได้ที่เราถูกทุกอย่าง
อืมอืม
อาจจะ launch feature นั้นไม่
อืม
work โอเค it's fine so we need to at least 10% of the time we need to be wrong ถ้าเราไม่ผิดเลยอะแปลว่าเราช้าไป
อืม
เราต้องผิด
ใช่
ใช่ครับ so
อืม เพราะ
เราต้องลองทุกอย่างครับแล้ว we have to try different things ไม่ลองไม่รู้ครับ
อืมอืมเห็นด้วยเห็นด้วยเหมือนว่าอย่างเงี้ยท่านผู้ชมเวลาที่ CK เขาบอกว่าเวลาที่เรา เขาเรียกนะถ้าเราถูกทุกอย่างอ่ะเราไม่ได้แบบ move fast enough ก็เพราะว่าอาจจะเป็นว่าเราถูกทุกอย่างเพราะเรากลายเป็น follower ไปแล้วคือมันมีคนเคยทำมาแล้ว แล้วพอเราทำมันก็เลยถูกหมดเลยเพราะเราเห็นคนที่มันทำมาก่อนแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราได้เป็นคนที่ลองทำสิ่งใหม่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า CK ใช่ไหมเหมือนเราลองทำสิ่งใหม่เรา move faster than others เนี่ยมันก็จะแน่นอนมันต้องยังผิดบ้างก็มันยังไม่เคยมีใครเคยทำนี่หว่า
ครับเพราะ
ถูกไหม feeling ประมาณนั้นไหม อืม
ใช่ครับเพราะ mistake มันมาจาก taking risk ครับคือถ้าเราไม่
อืม
make mistake เลยถ้าเราทำทุกอย่างมันถูกหมดเลยอะหนึ่งคือแปลว่าเราไม่ได้ take risk เพียงพอเราต้อง take risk มากกว่านี้
อืม อืมอืม โอเคโอเค โอ้โหคำถามเยอะมากเลยขอไล่นะคะเพราะว่าท่านผู้ชมอุตส่าห์แฟนคลับมาเอา
อา ขอบคุณมาก <chuckles>
ดู TikTok นี่คุณ CK มีกาแฟวันละกี่แก้วคะถือกาแฟทุกแก้วถือกาแฟ
ไม่เกิน2ครับพยายามไม่เกิน2ครับแต่พยายามตอนนี้พยายามแก้วหนึ่งครับพยายามแก้วหนึ่งชอบมากจริงๆเพราะ CK ไม่กินเหล้านะครับ CK ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่
อืม
so but the only thing ที่
อืม
I ติดอะคือกาแฟ I ติดกาแฟมากๆใช่ครับ
อ๋อ โอ้ยแต่แค่แก้วเดียวสองแก้วถือว่าน้อยมากแล้ว
โอ้เยอะแล้วครับเยอะแล้ว2แก้วคือเยอะแล้วครับแก้วเดียวดีกว่าครับแก้วเดียว
เออ
is better.
เอาโอเคตายแล้วพี่ต้องกลับไปลดบ้างเหมือนกัน